ชีวประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติ หลวงพ่อเงินพุทธโชติเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรง ในปลายแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระทยุทยอฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง โยมบิดาชื่ออูเป็นชาวบางคลาน อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร โยมมารดาชื่อฟักเป็นชาวแสนต่อ อำเภอขานุวรักษ์ศรีจังหวัดกำแพงเพชร โดยหลวงพ่อเงินเป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องหกคน เมื่อท่านอายุได้สามขวบผู้เป็นลุงได้พามาอยู่ที่กรุงเทพ เพื่อศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดตองปุหรือวัดชนะสงคราม ต่อมาเมื่อท่านอายุสิบสองปีได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดชนะสงคราม ศึกษาพระธรรมวินัยก่อนที่หลวงพ่อเงินจะบวชเป็นพระ ท่านได้สึกจากการเป็นสามเณรเมื่ออายุครบยี่สิบปี และได้กลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนคือจังหวัดพิจิตร ระหว่างที่สึกออกมานี้ด้วยความที่เป็นวัยฉกรรจ์ ท่านได้ไปชอบพอกับสาวชาวบ้านชื่อเงินเช่นเดียวกัน แต่ด้วยไม่ใช่เนื้อคู่จึงทำให้ต้องแคล้วคลาดจากกัน มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อครั้งที่ท่านไปมาหาสู่ที่บ้านสาว ตอนขึ้นบ้านนั้นขั้นบันไดเกิดหักขึ้นมาทำให้ท่านตกบันได ท่านจึงเกิดความละอายและไม่กล้าไปบ้านสาวคนนั้นอีกเลย ครั้นพออายุได้ยี่สิบปีบิดาและมารดารวมถึงญาติพี่น้องมีความประสงค์จะให้ท่านอุปสมบทเป็นพระ แต่ท่านไม่ยอมเพราะเกรงว่าอายุของท่านจะไม่ครบบริบูรณ์จริง บรรดาญาติก็อนุโลมตามจนกระทั่งหลวงพ่ออายุได้ยี่สิบสองปี ตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านอุปสมบทณวัดชนะสงคราม มีฉายาว่าพุทธโชติ บวชได้สามพรรษา พี่ชายของท่านคือขุนภูมิราได้เดินทางไปรับกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดคงคาราม วัดบางคลานใต้ จังหวัดพิจิตร เนื่องจากปู่ของท่านได้ล้มป่วยลง ต้องการให้หลวงพ่อเงินช่วยดูแลรักษา เพราะได้ร่ำเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณ และรักษาผู้ป่วยด้วยวิธีต่างๆ อยู่วัดคงคารามได้หนึ่งพรรษา เนื่องจากท่านเป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐาน ชอบอยู่อย่างสงบในช่วงเข้ากรรมฐาน ท่านเห็นว่าระหว่างแม่น้ำยม และแม่น้ำพิจิตร แม่น้ำน่านสายเก่าที่ไหลมาบรรจบกัน มีวัดร้างเก่าอยู่และมีป่าอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างมาก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านจึงไปสร้างวัดใหม่ลึกเข้าไปจากวัดร้างเดิมประมาณ ห้าร้อย เมตร ชื่อวัดว่าวัดวังตะโกตามชื่อหมู่บ้าน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดบางคลานหรือวัดหิรัญญาราม ตอนที่ย้ายจากวัดคงคารามหลวงพ่อได้นำกิ่งโพติดตัวมาด้วยหนึ่งกิ่ง แล้วนำกิ่งโพนั้นมาปลูกเสี่ยงทาย ถ้าหากต้นโพตายก็คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากที่นี่จะเป็นวัดได้ขอให้ต้นโพเจริญงอม ปรากฏว่าต้นโพเจริญงอมแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โต แล้ววัดจึงเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ จากกุฏิหลังคามุงแฝกเป็นมุงกระเบื้อง และสร้างศาลาพระอุโบสถตามลำดับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ ได้บำบัดรักษาผู้ป่วยตามตำรับแพทย์แผนโบราณ การอาบน้ำมนต์ญาติโยมเดินทางมาให้รักษา มาขอมอบตัวเป็นศิษย์อย่างไม่ขาดสาย หลวงพ่อเงินก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่นี่ด้วย จากหนังสือวัฒนธรรม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดพิจิตร ได้กล่าวถึงผลงานที่สำคัญหลวงพ่อเงินไว้ว่า ผลงานที่สำคัญของหลวงพ่อเงิน หนึ่ง ด้านการก่อสร้างหลวงพ่อเงินมักเป็นธุระในการก่อสร้างถาวรวัตถุ เพราะท่านเป็นนักก่อสร้าง ได้ก่อสร้างโบสถ์วิหารวัดใกล้เคียงอยู่เสมอ โดยเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างจากการรวบรวมทรัพย์จากการทำวัตถุมงคล เช่นพระเครื่องพระพิมพ์ต่างๆพระบูชา ตลอดจนมีผู้บริจาคร่วมก่อสร้างศาลาพักร้อน เพื่อคนที่สัญจรไปมาจะได้พัก ศาลาที่ยังคงเหลืออยู่เช่นศาลาพักร้อนที่อยู่ระหว่างหนองหลวงกับหนองขาวและที่หนองแหน เขตตำบลบางคลานอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร สอง ด้านการรักษาด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณ หลวงพ่อเงินเป็นหมอแผนโบราณที่เก่ง ทางด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยยาสมุนไพร หรือบางครั้งก็ใช้น้ำมนต์รักษา คงจะได้ผลทางด้านกำลังใจ ในฐานะพระที่มีวิชาวิปัสสนาแก่กล้า ปัจจุบันตำรายาสมุดข่อยของท่านยังคงเก็บรักษาไว้ที่วัดบางคลาน สาม ทางด้านวิปัสสนาเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นศิษย์สำนักเดียวกันและเป็นเพื่อนสนิทกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขลอมถามเข่าจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านได้แนะนำพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ให้มาเรียนทางด้านวิปัสสนากับหลวงพ่อเงิน รวมทั้งสมเด็จพระมหาสมณจากรก็เสด็จมาประทับณวัดวังตะโกเป็นเวลาหลายวันเพื่อทรงศึกษาทางด้านวิปัสสนา หลวงพ่อเงินถึงแก่มรณภาพเมื่อก่อนรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ เวลาประมาณตีห้า ตรงกับเช้าวันเสาร์เวลาไทย หากยังไม่รุ่งสาง ยังนับเป็นวันศุกร์ สิริอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี